แน่นอนครับนี่คือบทความเรื่อง Igla-S Dzhigit Mobile Launcher สำหรับการใช้งานทางเรือเป็นภาษาไทยจำนวนประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คำโดยไม่มีหัวข้อย่อยแต่เน้นเล่าเรื่องลำดับต่อเนื่อง ให้ครอบคลุมรายละเอียดสำคัญครับ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ Igla-S ที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายทั้งในกองทัพบกและในยุทธภัณฑ์เคลื่อนที่ ถูกพัฒนาให้ใช้งานในรูปแบบเคลื่อนที่เพื่อเพิ่มโอกาสโจมตีเป้าหมายทางอากาศให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ระบบที่ใช้ร่วมกันอย่างโดดเด่นคือ Dzhigit บางฉบับสะกดจิจิต ซึ่งเป็นฐานยิง MANPADS แบบ สอง ท่อระบบนี้สามารถปรับใช้งานได้ทั้งจากภาคพื้นดินและบนยานพาหนะ ช่วยให้ปฏิบัติการรวดเร็วคล่องตัวตอบสนองต่อภัยทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในสภาพแวดล้อมบนบกและทางทะเล Dzhigit ถูกออกแบบโดยใช้กรอบโลหะพร้อมที่นั่งสำหรับผู้ปฏิบัติการ วางตั้งอยู่บนโครงหรือขาตั้งที่แข็งแรง รองรับจรวด Igla-S จำนวน สอง ลูกพร้อมอุปกรณ์เล็งด้วยแสงในเวลากลางวันและกล้องอินฟราเรดในเวลากลางคืน ทำให้ยิงเป้าได้แม่นยำทั้งยังมีระบบระบุตัวตน มิตรหรือศัตรู ไอ เอฟ เอฟ เพื่อลดความเสี่ยงการยิงผิดเป้า ข้อดีของระบบคือสามารถยิงจรวด สอง ลูกในครั้งเดียว Volley Fire หรือยิงทีละลูกได้ทั้งในโหมดอัตโนมัติหรือแบบ manual เมื่อยิงในลักษณะ volley จะช่วยเพิ่มโอกาสโดนเป้าหมายได้ถึงกว่า หนึ่งจุดห้า เท่าเมื่อเทียบกับการยิงปกติยิ่งไปกว่านั้นระบบถูกออกแบบให้แตกแยกเป็น สาม ส่วนเพื่ออำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายด้วยกำลังคน และใช้เวลาติดตั้งในจุดยิงในเวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น ในประเทศไทยกองทัพเรือ Royal Thai Navy หรือ อาร์ ที เอ็น ให้ความสนใจระบบนี้เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งในด้านการป้องกันชายฝั่ง ระบบดังกล่าวได้ถูกจัดหาผ่านบริษัทดาตาเกต ไทย โดยในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบเอ็ด คณะจัดซื้อของกองยุทธศาสตร์ป้องกันอากาศและชายฝั่ง เอ ซี ดี ซี ได้สั่งซื้อระบบป้องกันทางอากาศเคลื่อนที่จำนวน ห้า ชุดงบประมาณรวมราว สองร้อยสี่สิบหกถึงสองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ระบบ Igla-S Dzhigit ของไทยถูกติดตั้งบนรถบรรทุก สี่คูณสี่ รุ่นไทรุง ที อาร์ Transformer ซึ่งพัฒนาจาก Toyota Hilux โดยเสริมโครงสร้างเกราะและท่อสนอร์เกล ช่วยให้ลุยน้ำได้ ทำให้รถพร้อมปฏิบัติการทั้งบนบกและทางน้ำ ยกระดับความคล่องตัวอย่างมากในปี สองพันยี่สิบสาม มีการทดสอบยิงจริงเป็นครั้งแรก โดยใช้ ยู เอ วี พ่วงตะเกียง flare เป็นเป้ายิงจากระบบ Igla-S บนรถไทรุง ที อาร์ Transformer ผลปรากฏว่าทำงานสำเร็จด้วยการยิงโดนเป้าหมายในระยะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ก่อนหน้านั้นในปี สองพันยี่สิบสอง กองทัพเรือไทยได้เปิดตัวระบบ เอฟ เค สาม จากจีนควบคู่กับระบบ Igla-S Dzhigit ในกิจกรรมสาธิตที่ศูนย์การฝึกยิงอากาศและชายฝั่ง เอ ซี ดี ซี เพื่อแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถในการป้องกันทางอากาศที่มีหลายชั้น ทั้งระยะกลางและระยะใกล้โดยระบบ Igla-S Dzhigit ถูกนำเสนอร่วมในงานเพื่อเน้นความสามารถเฉพาะด้านของระบบยิงใกล้บนรถเคลื่อนทัพ Igla-S เองเป็น MANPADS ที่ใช้หลักการ ยิงแล้วลืม Fire and Forget มีประสิทธิภาพต่อเป้าหมายที่บินเข้ามาในระยะห่าง ห้าร้อยถึงหกพัน เมตร และความสูง สิบถึงสามพันห้าร้อย เมตร จรวดมีหัวรบทวิสเปกตรัม Dual Spectrum ที่เสริมความแม่นยำในการจับความร้อน แม้ในสภาพอากาศและสภาพแสงที่ท้าทาย และระบบสามารถพร้อมยิงภายในเวลาเพียงไม่เกิน สิบสอง วินาทีจากสถานะเคลื่อนไปสู่สถานะยิงจริง ในภาพรวมระบบ Igla-S Dzhigit นับว่าเป็นการผสานความสามารถของ MANPADS ที่เคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวและการยิงที่มีประสิทธิภาพสูงในรูปแบบระบบขนาดกระทัดรัดสำหรับการใช้งานในยุทธภาวะจริง แม้จะมีต้นทุนต่ำกว่าระบบขนาดใหญ่ แต่ตอบโจทย์ความต้องการในการตอบสนองต่อภัยทางอากาศอย่างรวดเร็ว ในทางยุทธศาสตร์การใช้งานในกองทัพเรือไทยช่วยเติมเต็มกำลังป้องกันชายฝั่ง และเสริมกลไกการป้องกันในพื้นที่ยุทธศาสตร์ทั้งแนวชายฝั่งและเส้นทางทะเลสำคัญ ยิ่งในภาวะที่ภัยจากโดรนหรือเครื่องบินเล็กมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ระบบนี้ตอบโจทย์ด้านความยืดหยุ่นในการใช้งาน ทั้งจากรถเคลื่อนที่ทางบกและเรือเล็ก แม้ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าเคยใช้ปฏิบัติการจริงในทะเล แต่การฝึกยิงและการจัดหาอย่างต่อเนื่องชี้ว่านี่คือการเตรียมพร้อมในภาวะวิกฤต จากมุมมองขององค์การพัฒนาเราเห็นว่าการต่อยอดระบบ Igla-S โดยใช้ Dzhigit ในรูปแบบเคลื่อนที่บนรถในไทยเป็นตัวอย่างขององค์การประยุกต์ใช้งานยุทโธปกรณ์ให้ตรงตามบริบทของประเทศ ใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าและเสริมสร้างความมั่นคงทางอากาศชายฝั่งในรูปแบบที่ยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนได้ง่ายและลดระยะเวลาที่ต้องใช้ในการขึ้นสู่สถานะยิงจริง โดยสรุป Igla-S Dzhigit Mobile Launcher สำหรับใช้ทางเรือนั้นคือระบบยิงจรวดป้องกันอากาศระยะไกลที่ออกแบบให้เคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัว พัฒนาเพื่อการใช้งานบนบกและเรือ ใช้จรวด Igla-S ที่ทันสมัยพร้อมระบบเล็งเรดาร์กลางคืนและระบุตัวตน อำนวยความสะดวกให้ผู้ปฏิบัติการ ใช้งานในกองทัพเรือไทยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการป้องกันชายฝั่ง และผ่านการจัดซื้อฝึกยิงจริง และนำเสนอต่อสาธารณะอย่างต่อเนื่อง หากต้องการปรับเปลี่ยนเนื้อหาเพิ่มเติม เช่นเน้นด้านเทคนิคหรือละเอียดเป็นจุดๆ สามารถบอกได้นะครับ ยินดีช่วยปรับครับ